สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์ดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ทรงเจิมเทียนพรรษา สำหรับทรงพระราชอุทิศพระราชทาน ไปจุดบูชาพระรัตนตรัย และพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกรุงเทพมหานคร มีเทียนหล่อใหญ่ ยี่สิบหก ต้น และเทียนสลัก ยี่สิบแปด ต้น และสำหรับจังหวัดต่างๆ มีเทียนหล่อใหญ่ สิบสาม ต้น และเทียนสลัก สิบเก้า ต้น เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาสให้หม่อมหลวงอภิชัยชยางกูล นาคหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อุปสมบทในพรรษานี้ เฝ้ากราบทูลลาอุปสมบท นาคหลวงหมายถึงผู้ที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยนาคหลวงมีสองประเภท คือพระบรมวงศานุวงศ์หรือข้าราชการที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเป็นนาคหลวง และผู้สอบภาษาบาลีได้เปรียญธรรมเก้าประโยค ขณะยังเป็นสามเณร อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี เรียกนาคหลวงประเภทนี้ว่า นาคหลวงสายเปรียญธรรม